มุมน้ำเงินครับเพชรเงินไทยโชคไทยยิมชื่อจริงชื่อนายรัชตะขาวพิมายครับจากอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับปัจจุบันวัย สิบหก ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับเด่นดาราต่อเต่าใต้ ชื่อจริงชื่อนายเจนลบบุญมาครับจากอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ปัจจุบันในวัย สิบแปด ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร
พิพัฒน์มั่นคงเป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีครับยกที่หนึ่ง เอาละครับขวากับขวาครับ
พยายามจะโยกขยับเข้าหา ดูสายตาลีลาครับขยับเข้าหา พยายามจะดีดแข้งซ้ายเข้าหาก่อนครับเพชรเงินไทย
เอาละครับเขาจับยิงด้วยหมัดหนึ่งสองครับ เพชรเงินไทยถีบด้วยซ้ายจิกออกมา ไม่มีใครถอยครับเอาละครับพยายามจะใช้วงในตีด้วยซ้ายก่อนครับทางด้านเพชรเงินไทย โอ้โหแต่ดูเด่นดาราครับ ตีด้วยเข่าขวาทันที พยายามจะใส่จังหวะเด้งตีครับเนื้อเนื้อครับ
เอาเลยครับพยายามจะขยับสืบเท้าเข้าหาครับทางด้านเพชรเงินไทยหัวแข้งขวากำปั้นซ้ายและเสียบเข้าขวาวงในขวางหน้าเอาไว้ครับ เด่นดาราไม่สนครับลุ่นมาทำเกมของตนเองแล้ว ลุ่นมานิดเดียวครับยังตีไม่ถนัดครับ
เนี่ยครับประเภทหัวชนกันครับคู่นี้ไม่มีใครถอยครับ มาเลยครับขวาอัดลำตัว ขีบได้เสียบ เสียบอีกที นะครับไล่เข็นเข้ามาครับเด่นดาราดูครับจังหวะกระซวกวงในฟันด้วยศอกซ้ายครับเพชรเงินไทย
เอาละครับเกียร์ถอยเก็บไว้ที่บ้านครับขยับเข้าหาเลยครับเด่นดาราเน้นไปที่วงในครับยกแรกต้นเกมไม่มีพูดพร่ำทำเพลงครับจับได้แล้วเสียบด้วยเข่าขวาวงในกดคอได้แล้วครับ
เอาละครับแทงด้วยซ้ายแต่สู้ในครับทางด้านเพชรเงินไทยถึงแม้ว่าจะจับในเสียเปรียบครับเอาครับตีซ้ายโต้เข้ามา เพื่อจังหวะคีบในทำได้ดีครับ
เด่นดาราขยับเข้าหาอีกแล้วครับเจอแข้งขวาจะฝ่าดงข้างได้หรือไม่ครับวงในจับในได้อีกแล้วครับ เสียบด้วยซ้าย
นี่แหละครับพยายามจะอาศัยลูกตื้อลูกมุทะลุดุดันครับทางด้านเพชรเงินไทย เด่นดาราจับจังหวะครับ พยายามจะขยับหาอะไรครับหมัดหนึ่งสองของเพชรเงินไทยอีกครั้งมาอีกแล้วครับแม่สองชุดซ้อนๆครับ
เอาเลยครับมวยหมัดมวยเข่าต้องแก้ด้วยหมัดนี่ครับ เพชรเงินไทยงัดกำปั้นเข้ามาสู้เลยครับ วงในไล่แขนไม่ยอมเสียเปรียบพยายามจะขึ้นคอ
กดคอเอาไว้ครับทางด้านเพชรเงินไทยแต่ตีไม่ได้นี่นะครับ กำปั้นอัดลำตัวเข้ามา เด่นดาราเสียบครับ ง้างแล้วตีด้วยขวากำปั้นเหวี่ยงเข้ามาอีกแล้วเอ้ากำปั้นขวาพยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับทางด้านเพชรเงินไทย วงในอาจจะดูเสียเปรียบครับต้องเปลี่ยนแผนครับ
เอาเลยครับไม่ให้เกาะง่ายๆครับ พยายามจะขึ้นคอแล้วเสียบด้วยเข่าขวา กลายเป็นเพชรเงินไทยจับในเริ่มได้เปรียบเหมือนกันครับ
แต่ว่าเด่นดาราก็เลือกแบบชัดๆเน้นๆแหละครับมาอีกแล้วครับ เดินหน้าเบียดเข้ามาเสียบซ้ายก่อนครับ ตีอีกที เด่นดาราพยายามจะโต้ครับ เอาไม่อยู่ในจังหวะนี้ของธนาเพชรเงินไทย เบียดต่อบ้างครับเพชรเงินไทยพยายามจะขยับหาอะไรครับยึกชักครับมาครับตบด้วยซ้ายแล้วเติมด้วยขวาตรงจับได้ล็อกใน ขวางหน้าเอาไว้ตีเลยครับเด่นดาราแล้วหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามผ่านทางออนไลน์ของ Max Muay Thai ครับตอนนี้เราชมคู่ที่หกของรายการ โดยผ่านไปเพียงแค่ยกเดียวครับระหว่างทางด้านเด่นดาราต่อเต่าใต้ครับในมุมแดง กับเพชรเงินไทยโชคไทยยิมครับในรุ่นพิกัดห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม เนี่ยจังหวะตีด้วยซ้ายก่อนครับ จับได้เปรียบครับทางเด่นดาราครับในช่วงต้นเกม และนี่ครับในช่วงท้ายเกมครับมีจังหวะสาวหมัดเข้าใส่ครับของทางด้านเพชรเงินไทยและต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่วูบวาบเหมือนกันครับเอาละครับยกที่สองครับ
ยกที่สองขยับเข้าหาเน้นมาที่กำปั้นเลยครับแต่เพื่อ ขยับเข้าหาพยายามจะเน้นไปที่กำปั้นขวาขยับกำปั้นซ้ายเติมด้วยขวาวงในหักเททิ้งลงไปเลยครับ
ความแข็งแรงครับของทางด้านเพชรเงินไทย นะครับแต่วงในครับเด่นดารากดแขนเอาไว้ตีไม่ทันครับ
เอาละครับนอกของนายนายของฉันเนี่ยครับ เด่นดาราวงในจับได้ตีด้วยขวา ขีบมาเสียบด้วยซ้ายเพชรเงินไทยพยายามจะสู้ในด้วยครับ
เอาละครับงัดด้วยศอกบ้างครับหน้าศอกต่อศอกครับแล้วขวางหน้าเสยขึ้นมาอีกครั้งครับศอกของทางด้านเด่นดารา ตีด้วยขวายังโต้อยู่นะครับทางด้านเพชรเงินไทย โอ้ยังไม่ยอมครับ
มายังไงคืนอย่างนั้นขยับกำปั้นซ้ายวงในคีบคอได้ เอาเลยครับข้างในกลายเป็นเพชรเงินไทยจับได้ครับ เสียบด้วยซ้าย ตีคืนด้วยขวา
ถึงแม้ว่าจะจับไม่ได้เปรียบนะครับทางด้านเพชรเงินไทยก็พยายามจะตีให้ต่อเนื่องครับเอาละครับเด่นดาราปักหลักรอครับมาอีกแล้วครับหมัดชุดของทางด้านเพชรเงินไทย แตะเข้ามาอีกครั้งวงในตีเพชรเงินไทยเสียบคืน เอาละครับ แยกออกมาอีกหนครับ
ขยับเข้าหาเลยครับทางด้านเพชรเงินไทยวงในคีบได้ตีด้วยขวา นี่ครับวงในจับสวยจริงๆครับทางด้านเด่นดาราเสียบด้วยซ้าย
เอาละครับ แยกออกมาครับแยกออกมา ขยับต่อครับ สร้างจังหวะโอ้โหบวกอีกแล้วครับ เอาละครับแล้วขวาในตีด้วยซ้าย เด่นดาราพยายามจะแซะคืนครับแล้วขวางหน้าตีเพชรเงินไทยยัดคืนดูครับยังไม่ยอมครับโอ้ดื้อจริงๆครับเพชรเงินไทย อะไรครับ โอ้โห ออกมาตั้งเกมกันอีกทีครับเดินหน้าเบียดต่อเลยครับทางด้านเพชรเงินไทย
เพชรเงินไทยขยับเข้าหาเจอกำปั้นฝ่าดงกำปั้นขวาในได้แล้วตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้าย เอาเลยครับทั้งเหน็บทั้งแทงครับทางด้านเพชรเงินไทย
ด้านเพชรเงินไทยครับดูครับง้างไม่ออกครับวางด้วยซ้าย เสียบด้วยซ้ายตามเด่นดารายัดคืนครับแล้วจับกระชากมาไม่ยอมไปด้วยครับโอ้โหชวนไปไหนไม่ไปครับทางด้านเพชรเงินไทย เอาละครับยังตีได้นะครับทางด้านเด่นดารากดแขนเอาไว้ครับตี ยังคงมีความชัดเจนอยู่นะครับวงในและความแข็งแรงของเด่นดารา
เอาครับเป็นมวยที่จับในได้แข็งแกร่งจริงๆครับทางด้านเด่นดาราเสียบด้วยซ้ายนี่ครับ กดคอมาเลยครับลากมาเสียบด้วยขวา จะพาตัวได้หรือไม่ครับทางด้านเด่นดารา
เอาละครับบี้เข้าหาต่อครับ ขวางหน้าเอาไว้เด่นดาราคีบเสียบโอ้โหซ้ายกับซ้ายครับ เอาละครับนี่ครับซ้ายแทงแล้วตั้งกำแพงเอาไว้ครับเด่นดารา
เพชรเข่าแหลมแทงลึกอยู่แล้วโยกขยับกับปั้นขวากับปั้นขวาวงในขวางหน้าหมดยกที่สองครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับระหว่างทางด้านเด่นดาราต่อเต่าใต้กับเพชรเงินไทยโชคไทยยิม ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมครับสองยกที่ผ่านมาครับ แม่ก็มีดีกันคนละรูปแบบเลยครับ ทางด้านวงในเป็นของทางด้านเด่นดาราครับที่จับในดูครับรวบเอาไว้แต่ว่าเจอความแข็งแรงของทางด้านเพชรเงินไทยกระชากทิ้งครับ แล้วดูครับกระแทกหมัด หนึ่งสอง คว้าได้ตีด้วยซ้ายครับลูกขยัน ลูกบูลูกตื้อครับอยู่ที่ทางด้านเพชรเงินไทยแต่ความชัดเจนครับอยู่ที่เด่นดาราครับดูกระแทงครับโอ้โหเอาละครับยกสุดท้ายครับ
ว่ากันต่อในยกสุดท้ายครับ พยายามจะเปิดเกมชนวงในคีบได้ ดึงมาเสียบ
เอาละครับ แยกออกมา ขยับต่อครับโอ้โห เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับคู่นี้ มาอีกแล้วครับจังหวะเด้งตีของทางด้านเด่นดารา
นะครับเด่นดาราขยับเข้าหาเพชรเงินไทยก็ไม่สนครับคีบคอสู้ครับเด้งตีเข่าซ้ายเสียบด้วยขวา พยายามจะยัดด้วยเข่าขวาเหมือนกันครับ
เอาละครับ แม่หมัดที่มีเอาแม่กำลังจะพูดเลยครับหมัดมาอีกแล้วครับ เอาละครับแต่ว่าความต่อเนื่องของหมัดของทางด้านเพชรเงินไทยก็มาไม่ต่อเนื่องครับ เอาละครับไล่เข้ามาใหม่ครับ ซ้ายยาว แล้วกดเอาไว้ตี ตีได้ไหมหาจังหวะอยู่นะครับ ตีด้วยซ้ายครับทางด้านเพชรเงินไทย
เอาละจังหวะนี้ประสานเข้าครับกรรมการพิพัฒน์แยกออกมาว่ากันต่อครับสืบเท้าเข้าหาหัวเช่นขวาขยับเข้าหาเลยครับเด่นดาราวงในจับได้ดึงมาเสียบด้วยขวา เด้งตีด้วยขวาอีกทีครับ
นี่แหละครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมครับเรื่องความชัดเจนครับวงในทางด้านเด่นดารานี่ไม่ได้เป็นรองครับ เอาละครับแต่ว่าเพชรเงินไทยครับมาอีกแล้วครับเมื่อไม่ปล่อยให้ได้หายใจถนัดเลยครับเสียบ เอาละครับกำแพงเข่าของทางด้านเด่นดาราครับแทงแล้วขา
วันนี้เพชรเงินไทยอาศัยลูกตื้อแต่ตื้อดีเหลือเกินครับวงในจับได้ตีด้วยซ้าย เด่นดาราขวางหน้าได้คืนด้วยเข่าขวา ล็อกคอได้ดึงมาเสียบด้วยซ้าย
แยกครับแยกครับ ขยับทิ้งกับมันขวาเหวี่ยงอัดเข้ามาแล้วเสียบ โอ้ยังใช้วงในนี่แหละครับทางด้านเด่นดารามีจุดเด่นก็ต้องใช้ครับตีด้วยขวาแล้วพับเลยครับ เอาละครับ นาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
ขยับเข้าหาตามสูตรครับ แซงด้วยซ้ายเพชรเงินไทยขวางหน้ากลายเป็นทางด้านเด่นดาราเสียบด้วยซ้ายนี่ครับแทงแล้วกดแล้วตั้งกำแพงเอาไว้เลยครับ
เอาละครับ โอ้โหถอยไม่เป็นจริงๆครับเด็กคนนี้ทางด้านเพชรเงินไทยครับก็พยายามจะขยับ โอ้แต่เริ่มแล้วครับวงในเริ่มเห็นความแตกต่างครับ เอาละครับเด่นดาราจับจังหวะวางแข้ง ดึงได้ไล่เข้ามาบ้างครับแล้วขวาเลยครับตี ตีอีกทีครับ โอ้เอาละครับ โค้งสุดท้ายครับต้องมีปาฏิหาริย์ครับแล้วก็ต้องมีจุดเปลี่ยนครับเพชรเงินไทย
เอาครับวงในคีบคอมาไล่แขนแล้วเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวา หักโอ้ล้มลงไปทั้งสามคนเลยครับ
โอ้ตีลังกาเลยครับ ทั้งคู่ครับเอาละครับ ท่านผู้ชมครับ เด่นดาราพุ่งเข้ามาหาใหม่จิ้มด้วยหมัดตีด้วยเข่าเสียบด้วยซ้าย และครบสามยกครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับในคู่ที่หกของรายการรุ่นพิกัดห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมระหว่างเด่นดาราต่อเต่าใต้กับเพชรเงินไทยโชคไทยยิมครับ เราดูภาพช้ากันก่อนครับแย่ซ้ายเติมขวาของทางด้านเพชรเงินไทยครับต่อยหมัดแล้วทำได้วูบวาบทำได้ดีแต่ว่าเรื่องความต่อเนื่องนั้นขาดหายไปครับ พอไปเล่นวงในทำให้เข้าทางทางด้านเจ้าเด่นดาราครับ นี่ครับจับในพยายามจะเสียบซ้ายเสียบขวาแต่เด่นดาราแกตีแต่ละทีครับ โอ้โหอัดแน่นด้วยคุณภาพจริงๆครับวงในดูครับตีซ้ายครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับไปบนเวทีก่อนครับ
There was a great fight there, fight in Sally, and now let's check out Butterflies.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai เจ็ดวัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android. Battle for Blue and Red Corner Max Muay Thai Mobile App.
Blue and red corner reaches ninety degrees Celsius, get five thousand baht each. All right, ladies and gentlemen, after three levels of action, we go to the judges' scorecard for the winner, red corner, และผู้ที่ได้รับการชูมือครับได้แก่นักชกจากมุมแดง เด่นดารา ต.เต่าใต้เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปอย่างสุดมันครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมพักกันสักครู่นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อและนี่คือรายการ muaythai Battle